ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดผ่าน ยิ่งร้อนร้อนใจ ไหน ว่าไปแล้วกลับหน้าฝน ใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คน อย่างนี้ก็มี มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา
ไม่ต้องรีบลดเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้
ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวัง ว่าสักวันหนึ่ง
ไม่มากไม่เท่าไหร่
ถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้ แล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลืมไปทั้งตำบล ได้แต่หวังหวังหวัง ว่าสักวันหนึ่ง ถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลืมไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวาดฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม ถ้าฉันมีเงินทอง จนฝนหมดฟ้า วาดฝนลงมา ต่อ สัญญา ฝนเทียม
มีเซ
ล้ม
มีเซ
วีเก้า
<laughs> ฐานไม่นิ่ง
แต่ส้นมันหลุดแต่
มีเซมีเซ
มาถูกทางแล้ว
อ่า
นะก็มีแค่ช่วงหลังๆอ่ะเริ่มมีอาการ อาการที่ว่าคืออาการเพี้ยนสูง
เออ
กลับมาเยี่ยมแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะเหมือนวีก่อนๆก็ถือว่าโอเคอยู่ข้างหน้าดีเลยนะข้างหน้าเนี่ยพี่ฟังแล้วมันมัน
อืม
มันถูกต้องอ่ะ
มันถูกต้อง
มันฟังแล้วมันถูกต้องเสียงและเสียงเบสเนี่ยเป็นเสียงที่แบบ มันมีพลังอ่ะเนื้อเสียงมันแบบมันมีพลังแล้วมัน มันฟังแล้วมันมันมันรู้สึกดีฟังมันดีนะแต่ถ้ามันไม่เพี้ยนเนี่ยมันจะดีมาก
ครับ
อื
นะ ต้องแบบพยายามเมื่อตรงนั้นเหมือนมันจะเริ่มเพี้ยนตอนที่เดินไปด้านคอรัสอะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรหลอนแถวนั้นเปล่า
ม ใช่
แต่ว่าอาจจะแบบ
อืม
อาจจะแบบพอเปลี่ยนมุมแล้วเสียงเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยนะบนเวทีนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องต้องทำความคุ้นเคยกับ กับตรงนี้มากๆพี่ว่าคืออย่างอื่นอะโอเคหมดอะแค่ตรงตรงเรื่องความเพี้ยนเนี่ย ที่ที่เป็นปัญหามากๆนะ รวมๆแล้วดี
พี่ผมว่าไง
ครับ เพลงนี้ตอนคือผมนั่งดูอยู่ในฮอลล์ตรง
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยทำผมอึ้งเลย
อ่า
นะเพราะเพราะเบนซ์เนี่ยที่เวลาดูเนี่ยคือ ส่วนมากจะจะจะติดเพี้ยนสูงง่าย นะครับแต่ครึ่งแรกของเพลงนี้ร้องพิชตรงมากจนแปลกใจเลย นะอาจจะต้องอาจจะต้องไปไหนต้องไปดูว่าเอ๊ะตอนนั้นเราคิดอะไรเราทำยังไงมันถึง
อืม
เป๊ะนะผมเชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยเบนซ์ต้องคิดอะไรบางอย่าง ต้องต้องมีอะไรบางอย่างที่
มาสะกิดใช่ไหม
งานมันสะกิดคิดหลุดอะ
มาสะกิดนะเพราะ เพลงนี้เป็นเพลงที่พอดูโชว์จบผมก็ไปนั่งคิดตามเอ๊ะ มันเกือบ เกือบเป๊ะแล้วเชียร์เนี่ยนะซึ่งอาจจะเพราะเราลุ้นอยู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่ ผมก็เลยคิดแต่ว่าคงคงมีตอนนั้นอาจจะเพราะว่า เบนอาจจะลุ้นว่าครึ่งแรกเฮ้ยเราพยายามเอ้ยมันได้แล้วนะมันได้แล้ว พอได้แล้วเราก็เลย คิดอะไรมาอย่างในหัวแหละแล้วมันมันเหมือนเราออกตัว แรงไปนิดนึงมันก็เลยถลายปุ๊บมันต้นต้นส่วนมากจะเป็นต้นต้นประโยค
อ่า ต้นไปโอเค
ต้นคำอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็ไม่เยอะมาก นะอย่างที่พี่แจ็คบอกนะครับ
อืม
แต่ว่าแต่จริงๆ คือคือเบนซ์เป็นคนที่ทักษะในการร้องเพลงดีอ่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราปรับถ้าเรา เราไปเน้นในตรงปรับปรุงแก้ไขตรงจุดนี้นะด้วยวิธีไหนก็ได้แล้วแต่ปรึกษาคุณครูหรือว่าเราไปดูหาเทคนิคเพิ่มเติมอะไรนะฮะ ก็จะสมบูรณ์แบบเลย นะครับซึ่งซึ่งไอ ไอ เวลาเราร้องเพลงอยู่ในโชว์อะไรก็ตามบางทีเราเพี้ยนนิดเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยนะอาจจะเป็นข้อ เป็นข้อที่เรายุนหยวนกัน
ครับ
ได้อยู่อยู่ตลอดนะแต่ในที่เรามุ่งหน้าเป็นนักร้องไปเนี่ย
อืม
จำเป็นมากที่ต้องร้องให้ตรงเสมอ
ใช่นี่คือจริงๆคอนเสิร์ตที่พวกเราเล่นกันมาตลอดสิบกว่าสัปดาห์เนี่ยนะเราร้องกันอาทิตย์ละสองเพลงเพลงสองเพลงใช่ไหมถ้าเราออกไปนอกบ้านเนี่ยเราต้องไปร้องทีสิบสองเพลงนะ
นะฮะ อืม
ลองคิดสภาพนั้นดูแต่ว่าไปโชว์หนึ่งเงี้ยบอกว่าอ่ะ
แต่ร้องสิบสองเพลงอาจจะตรงกันนี้ก็ได้นะ <laughs> แบบบางทีบางทีร้องในน้อยเพลงอ่ะมันเกร็งเงี้ยบางทีก็เป็น
น้อยน้อยเพลง
เออสิบห้าเพลงสิบสองเพลงไปโชว์งานหนึ่งอ่ะสมมติว่าอ่ะมีคนจ้างไปเล่น
นะ
คืนนี้พบกับคอนเสิร์ต อ่าสมมติมาริวอะไรเงี้ย หนึ่งโชว์สิบห้าเพลงอะไรเงี้ย
แต่เรื่องเรื่องตรงนี้เราก็คอมเมนต์กันไปนะครับเป็นเป็นแนวเป็นแนวคิดแต่แต่ ผมให้มุมมองนะให้ให้อุ่นใจได้เลยคือคือที่เห็นนะส่วนมากเด็ก เอ เอฟ อะเวลาออกจากบ้านไปเนี่ยจะร้องดีกันทุกคน นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็สะสมวิชาฝึกอยู่ตลอดอะ ฝึกตลอดเหมือนเหมือนคนเล่นกีฬาและกล้ามเนื้อยังไม่คลายอะ ใช่ไหมฮะแต่พอเราออกไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องเจอโจทย์ที่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ดัน ครั้งนี้มันจะเป็นเราละ
ครับทีนี้ก็เป็นเราละเราก็เจอ
มันจะเป็นเราละ
นะแต่คงจะต้องหมายความว่าเราต้องขยันฝึกซ้อมด้วยนะฮะก็เก็บ เก็บเกี่ยววิชาที่คุณครูก็ให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เรื่องที่เราคอมเมนต์กันในนี้ก็เป็นเป็นเอาถ้าเก็บเอาไว้เป็นมุมมองแหละเงี้ยแต่ออกไปเนี่ยถ้าเกิดเราขยันนะรับรองทุกๆอย่างดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เห็นมาก็ ไปได้รอดหมดนะฮะ
ครับอ่าก็จากจาก week week แรกก็มาจนถึง week นี้ที่เขาที่เห็นของเบนซ์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสียงที่ตอนแรกที่เขาเข้ามาที่ผมได้ยินเนี่ยนะฮะเป็นเสียงที่ค่อนข้าง แหบในตอนเวลาเขาพูดเนี่ยที่เขาจะพูดแบบ เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าปรับไปแล้วเนี่ยพอก็มีมีพัฒนาการในเรื่องของเสียงที่ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะเพลงนี้ตอนแรกที่ก็ตอนที่ที่ มองเห็นควายแต่ตอนคำแรกนั่นนะฮะ คือวันแรกๆเนี่ยเขาจะ กลับกลายเป็นเพี้ยนต่ำพอตอนนี้พอพิษโน้ตได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าดูดีขึ้นก็
อืม
ก็ถือว่าเพลงนี้เนี่ยทำได้น่าประทับใจในในเรื่องของร้องนะครับเรื่องของร้อง อ่าเหินเล็กน้อยนะเหินเล็กน้อยเหินเล็กน้อยก็
มันล้นมันล้น
อ่าเหินเล็กน้อยเหินเล็กน้อยเหินเล็กน้อยครับผมก็ถือว่าผ่านฟังแล้วดูแล้วแบบ กินใจดีชอบเสียง
คือคืออาจจะเป็นเพราะในขณะที่ร้องเนี่ยเบนซ์อาจจะลุ้นอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ครับ
ใช่
อาจจะลุ้นอาจจะมีอารมณ์ลุ้น
มีมีต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาฉลับในความคิดทำให้แบบทำไมถึงได้
อืม
อาจจะป้ายไฟแบบเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
คิดออกไปนั่น เอออะไรอย่างนั้นอาจจะคิดอาจจะอาจจะเพลินอะไรบางอย่าง
แสดงเคยโดนมาแล้วไง
ป้ายไฟแบบกระทบตาปุ๊บเพี้ยนเลย
เออนะทีนี้ต้อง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 ควบคุมให้ดีๆมากกว่านี้เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยพอพอพอมันไม่เพี้ยนมาแล้วเนี่ยมันก็ แล้วอยู่ๆมันมาเพี้ยนมันต้องมีอะไรสักอย่างมาสะกิดข้างในมันถึงได้นั่นได้
คือถ้าเป็นผมนะเป็นผมนะฮะผมอาจจะเอ๊ะดีใจรอดมาครึ่งเพลงแล้ว
ใช่ใช่ใช่อาจจะรู้สึก
รอดรอดเลย
รอดแล้วแล้วก็เลยแบบฮะ
เลย ถลายอะไรเงี้ยก็ ขำๆนะฮะ
นะครับ
ต้องคิดคิดอะไรอยู่ตอนนั้นอย่างนี้ดีกว่าสัมภาษณ์เลย
เออถามเลยอ่ะ
เบนว่า
ที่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 จากฟังดูนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนเราร้องเหมือนที่พี่โอมบอกคือเราร้องมาครึ่งเพลงแล้วแต่ว่าเบนคิดว่า มันมันไม่สะใจหรือเปล่าก็เลยแบบพยายามจะพุ
ก็เลยกระแทก
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
ชตัวเองมากขึ้น
อืมเลยรู้สึกว่ากระแทกออกไป
ก็เลยแบบ เฮ้ยเพลงมันยิ่งมีโน้ตแบบโดนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ งั้นเข้าใจอันนั้นงั้นแปลว่าข้างในเรายังไม่นิ่งไง
ใช่
อืม
คือจริงๆเราต้องตั้งอารมณ์ในเพลงเนี่ยไว้จุดนิ่งเลย
อืม
ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนแล้วก็อยู่อันนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นอย่างที่เราคิดแหละครับ
วูบวาบอ่าเป็นวูบวาบในเรื่องของอารมณ์
ใช่ไหมครับรูปภาพอืม
เรื่องของอารมณ์มันวูบวาบไปนิดหนึ่ง
คือยังยังมีเรื่องที่คิดอยู่ในหัวเยอะอะไรเงี้ยแล้วแปรเปลี่ยนไปในระหว่างเพลงเงี้ย
ตรงไหนจะปล่อยก็แบบจริงๆ
นะ
อืม
มันต้องปล่อยแบบปล่อยได้เลย
อืม
ไม่ต้องคิด แบบจะไปแบบโชว์ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะตรงไหนจะเป็นโน้ตพีคตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
จริงๆมันเออมันต้องไม่อยู่ในมันต้องไม่อยู่ใน
นะ
ในใจเราแล้วมันต้องไม่อยู่ในสารระบบ
อันนั้นอาจจะต้องอาจจะต้องอยู่ที่การเตรียมตัวมาเลยแหละนะครับ
อืม
ใช่มันต้องวางแผนแล้วอ่ะ
คือเตรียมการแสดงมาแล้ววางแผนมาแล้วอะไร
มันวางแผนแล้วอันไปไปไปอยู่ไปไปไปฉุกคิดข้างบนปุ๊บไปเลยแบบนี้นะ วิกหน้าไม่มี
ไม่มีครับ
ให้เป็นอย่างนี้นะโอเคนะวางแผนให้ดีครับไปต่อไป